เป็นไปได้ไหมในฐานะนักวิจัยที่อาจารย์ค้นพบข้อมูลเนี่ยคนไทยเราเนี่ยค่ะจะอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปี ไม่ใช่หนึ่งหมื่น
ครับ
ปี เกือบจะ หนึ่งหมื่น ปีแล้วนะคะ หนึ่งร้อย ปีนะคะ โดยที่ยังแข็งแรงมีความสุขได้ค่ะ
ครับเวลาเข้าสู่สวตั้งแต่หกสิบขึ้นไปเนาะ
ค่ะค่ะ
ร่างกายของเราจะมีการเสื่อมถอยนะครับจากโรคเสื่อมทั้งหลายนะครับ ภูมิคุ้มกันของเราจะลดลงไป แล้วโอกาสของการเกิดโรคโดยเฉพาะยิ่งมะเร็ง มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เกินหกสิบห้า
ค่ะอาจารย์
นะครับและโรคมะเร็งก็เป็นโรคที่ทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุด
ค่ะ
โรคหัวใจโรคสโตรกนะฮะเส้นเลือดในสมองแตกสมองเสื่อมนะอัลไซเมอร์
ค่ะ
โรคตับโรคไตสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับอายุขัยของเรานะครับ
ค่ะ
หนุ่มๆสาวๆมักจะไม่ค่อยได้ยินแต่เมื่อถึงสวแล้วมักจะเกิดขึ้นนะครับในขณะที่เรามีงานวิจัยชัดเจนว่าเราสามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้นะฮะแล้วก็ทำให้กลับไปหนุ่มสาวอีกทีนอกจากผิวพรรณสวยงามขึ้นแล้วคุณภาพชีวิตก็ย่อมจะดีขึ้นเทโลเมียร์ยาวขึ้นก็ทำให้เป็นหนุ่มสาวเพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตสุขภาพของเราก็กลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกทีไม่มีข้อโต้เถียงเลยเลยเข้าใจง่ายๆนะครับแล้วสิ่งที่มหัศจรรย์กว่านั้นก็คือว่าไอ้ที่เราไม่เคยคิดอย่างเช่นบางรายเนี่ยที่นอกจากผิวสวยหน้าใสขึ้นมาแล้วเนี่ยสาวๆก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วทำให้ไขมันหน้าท้องมันลดลงไปด้วยแล้วก็มีคนที่บริโภคนวัตกรรมของเราที่เป็นหนุ่มใหญ่ก็บอกว่าเขา
อืม
แข็งแรงขึ้น คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่ามันจะทำให้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีอายุเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
ให้สามารถกลับมีคุณภาพชีวิตที่ยืนยาว
อืม
จากการที่ไม่ติดเชื้อเนื่องจากเรามีการกระตุ้น
อืม
ภูมิคุ้มกันขึ้นมาด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากการที่เราสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะยิ่ง killer T cell ซึ่งเป็นเซลล์อัศวินในการจัดการกับเซลล์ติดเชื้อและก็เซลล์มะเร็ง
ค่ะ
และขณะเดียวกันก็เพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ทำให้คุณภาพชีวิตกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โรคที่ควรจะเกิดขึ้นจากความเสื่อมของอายุไขที่เพิ่มมากขึ้นมันก็หายไปด้วยย่อมจะทำให้เรามีอายุยืนถึงเมื่อกี้หมอบอกว่าหมื่นปีอันนั้นคงไม่ได้นะ
ค่ะ
ร้อยปีเนี่ยผมว่าเป็นความฝันเลยด้วยเหตุที่ว่าเราเข้าใจว่าเราสามารถทำให้ถึงร้อยปีได้ โดยที่มีคุณภาพชีวิตชัดเจน เราจึงได้สร้างสโลแกนสังคมชีวีร้อยปีมีสุข
อืมค่ะ
นะโดยนวัตกรรมวัฒนชีวาของเรานะครับ
อืมค่ะ